สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสามเหรียญสามพศนี้นะครับท่าน ราคาแตกต่างพอสมควรนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจำนวนการผลิตครับมันอยู่ที่จำนวนการผลิตเท่านั้นครับท่านไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับผลิตน้อยราคาเยอะ แต่ผลิตเยอะ ราคาเยอะก็มีนะครับท่านต้องเป็นเหรียญแปลก เหรียญ ไม่ปกตินั่นครับท่านหรือว่ามีตำหนินั่นครับมีปัญหาแน่นอนครับคือราคาสูงอย่างเดียวเลยนะครับท่านเรามาดูครับเหรียญนี้ เหรียญแรกนี่เป็นปีพศอะไรนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับเหรียญแรกครับนี่ครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านโอ้โหปีพศนี้ผลิตเยอะมากเลยครับสำหรับปีสองห้าสามเจ็ดเนี่ย ผลิตเยอะอย่างที่ว่าไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นไปได้เลยครับปีสองห้าสามเจ็ดนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ยจำนวนการผลิต เดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่านปีสองห้าสามเจ็ดจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเก้าแสนเอ้ยห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ ร้อยห้าสิบกว่าล้านเลยครับท่าน ในระดับยูซียังเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านนี่ครับร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านทำไมเยอะขนาดนั้นก็ไม่รู้ครับร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสามเจ็ดเนี่ย ส่วนนี้ที่ผ่านการใช้ตกที่เหรียญละยี่สิบถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยเหรียญที่สองนะครับกระดิ่งออกไปหลุดมือไปแล้วเหรียญที่สองครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สองห้าสามแปดนะครับนี่นี่ครับดูใกล้ไปเลยครับสองห้าสามแปดนะครับเนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยสองห้าสามแปดอยู่ที่ สิบล้าน ห้าแสน ใช่หรือเปล่าทำไมมันน้อยจังไม่ใช่ครับสองห้าสามแปดนี่ครับโอ้ตรงนี้เองครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามเจ็ดสามแปด สามแปด ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาก็ยังให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามแปดนี้นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับปีนี้นะครับ มาดูเหรียญที่สามเลยครับเนี่ยเหรียญที่สามดูใกล้หน่อยครับ อนาคตจะดีกว่าเหรียญ สองเหรียญแน่นอนเลยครับท่านนี่ครับปีสองห้าสามเก้าครับท่าน นี่ครับปีสองห้าสามเก้าครับราคาจะดีกว่าแน่นอนครับ ปีสองห้าสามเก้านี้จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่สิบเจ็ดล้าน แปดหมื่นหกพันเหรียญเท่านั้นเองครับท่าน สิบเจ็ดล้านหกหมื่นแปดพันเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านโอ้โหครับปุ๊บ แปดหมื่นหกพันเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ในระดับ ยู ซี นะเขาให้อยู่ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับเนี่ยนี่ครับ ยู เอ็น ซี นะครับสองร้อยห้าสิบนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสามเก้านี้นะครับ